ติสรณคมนังนิธิตัง อ่าเจริญธรรมทุกคนนะคะ โอ้เมื่อกี้สวนพระรามไม่ใช่สิ อนุบาลตุ๊กติ้ว กับสวนพระรามส่วนหนึ่งนะคะสวดมนต์เสียงดังฟังชัดมากเลย นะเอ่อก่อนออกอะไรก่อนที่จะเทศน์เมื่อกี้นี้ก็ได้ฟังเพลงด้วย โอ้โหต้องขอชื่นชมเลยนะคะว่าร้องเพลงก็ได้พร้อมเพรียงกัน ดีไหมคะ นับว่าพวกหนูเก่งมากเลยนะคะร้องเพลงก็พร้อมเพรียงนะคะสวดมนต์ก็พร้อมเพรียงกัน นะคะนับว่าเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมมากเลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอคุยกับผู้ใหญ่ก่อนนิดนึงแล้วกันนะ <laughs> คือถ้าพวกเราติดตามข่าวสารบ้านเมืองตอนนี้ก็คงจะรู้นะว่า กำลังเกิดอะไรขึ้นที่ประเทศไทยของเราท่านใดที่ยังไม่ได้ลงชื่อที่จะร่วมคัดค้านการแก้รัฐธรรมนูญก็รีบไปลงซะนะคะสามารถไปลงแล้วค่ะนะคะลงง่ายๆไม่ยากเลยนะคะเพราะว่า เอ่อเรียกว่าเราต้องรู้การอันควรรู้สิ่งที่ สำคัญควรสำคัญช่วงไหนถ้านึกถึงนะคือพ่อครูทำงานมาห้าสิบปีนี่ แต่ละยุคแต่ละยุคนี้ท่านคือท่านจะแบบ อะไรอะอยู่ในเหตุการณ์ปัจจุบันเอาปัจจุบันเป็นหลักเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ติดภพ ต้องไม่ติดภพนะเรียกว่าพ่อครูนำพาเราทำอะไรเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ก็ต้องหูไวตาไวนะคะยิ่งตอนนี้ เหตุการณ์บ้านเมืองกำลังอย่างที่พวกเราทราบกันก็ต้องช่วยกันนิดนึงนะคะช่วยกันไปลงรายชื่อถ้าใครมีโทรศัพท์ก็ ส่งเลยนะคะถ้าใครไม่มีก็ที่ชั้นล่างเห็นศูนย์ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการอยู่นะคะอันนี้ฝากถึงผู้ใหญ่แล้วกันนะคะ ส่วนเด็กๆเนาะ มานึกถึงอะไรรู้ไหมมันถึงถึงสมัยพุทธกาลเลยอะ สมัยพุทธกาลนะ นี่วันนี้เตรียมชาดกมาด้วยเนี่ย เตรียมเผื่อทั้งเด็กผู้ใหญ่ด้วย แต่ก่อนจะอ่านชาดกมานึกถึงภิกษุณีรูปหนึ่ง อายุเจ็ดปีเนี่ยใครอายุเจ็ดปีเจ็ดปีค่ะ เออภิกษุณีทันติกาภิกษุณี อ่านะศรัทธาในศาสนานะเด็กๆนะ บวช ไปบวชทำไงคะ ไปบวชเสร็จแล้วนะก็โอ้โหทำกิจวัตรทั้งทำเรียกว่าทำกิจวัตรของนักบวชทุกอย่างเลย มีอยู่วันหนึ่งนะก็พอบิณฑบาตเสร็จฉันเสร็จนะก็ไปอยู่ขึ้นไปอยู่บนภูเขานะมองลงมา มองไปเห็นอะไร ช้างนี่เรียนรู้จักช้างไหมคะ เออนี่แหละช้างช้างฝึกให้นั่งให้กราบให้ทำทุกสิ่งเตะฟุตบอลก็ได้ด้วยใช่ไหมคะเคยเห็นไหม เคยให้ เออเนี่ยช้างเอางวงเตะฟุตบอลช้างก้มลงกราบนะลุกขึ้น ตายเลยสั่งให้ทำอะไรมันทำได้หมดเลย ช้างควานช้างสั่งให้ทำอะไรทำได้หมดเลย ช้างเป็นสัตว์เดรัจฉานใช่ไหมคะ ภิกษุณีหันติกาภิกษุณีนะเห็นในควานช้างก็ฝึกช้าง เกิดคิดในใจว่าเอ๊ะนี่นะ ช้างเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่ใช่คน คนขึ้นชื่อเป็นผู้ประเสริฐใช่ไหมคะช้างเป็นสัตว์เดรัจฉานยังฝึกได้อะ นะฝึกให้กราบก็กราบฝึกให้ลุกก็ลุกฝึกให้นั่งก็นั่งได้นะเอ๊ะทำไมเราเป็นคนเราจะฝึกไม่ได้ฝึกเป็นคนดีไม่ไม่ได้ใช่หรือ นะฝึกจากที่ไม่มีศีลก็ฝึกมีศีล ฝึกขี้โมโหฝึกเอาเปรียบใช่ไหมฝึกแกล้งเพื่อนทำไมเราฝึกไม่ได้อะช้างมันยังฝึกได้เลย ภิกษุณีทันติกาคิดพิจารณาไปว่าเรานะเกิดมาต้องไม่ให้แพ้ช้างสิใช่ไหม ช้างยังฝึกได้ทำไมเราจะฝึกไม่ได้สุดท้ายนักเรียนรู้ไหม ได้เป็นพระอรหันต์เลยนะภิกษุณีทันติกาเนี่ยตอนอายุเจ็ดปีเลย อายุเจ็ดปีเลยนะ โอ้โหฟังแล้วเป็นไงคะ เด็กๆน่ารักทุกคนนะได้มาเจอหลวงปู่เจอท่านสมณะเจอคุณครูที่ดีใช่ไหมคะคุณครูก็สอนดีใช่ไหมคะคุณครูสอนให้เสียสละสอนให้แกล้งเพื่อน สอนให้เสียสละสอนให้เอาเปรียบเพื่อนไหมคะ เออสอนให้เอาเปรียบเพื่อนเวลาเราทำผิดเราควรจะยอมรับหรือว่าเราโกหก ควรจะยอมรับไหมคะ เวลาเราทำผิดก็ต้องควรจะยอมหนูผิดเองค่ะหนูทำเองค่ะใช่ไหมคะเออเด็กเก่งมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นคือเราเจอบุคคลดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ เราต้องควรทำตามไหมคะ ก็ควรที่จะทำตามสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านมีประสบการณ์บอกสอนเราซึ่งถือว่าพวกหนูโชคดีมากเลยโชคดีกว่าสิกมาศมากเลยนะเนี่ยพวกหนูมาเจออย่างน้องดินสอเนี่ยโอ้โห มาอยู่วัดตั้งแต่อยู่ในท้องเลยใช่ไหมใช่ป่ะ อ่าคลอดที่นี่ด้วยใช่ไหม อ่าที่โรงพยาบาลเนี่ยอยู่มาตั้งแต่เกิดเลยหลายคนโชคดีกว่าสิงมาศมากเลยสิงมาศกว่าจะเจออายุตั้งสิบหกปีเนี่ย มาเจอชาวศึกเจอหลวงปู่ตอนอายุสิบหกปี พวกหนูเจอตั้งแต่เกิดแล้วน้องกล้วยเจอตอนอายุกี่ปีน้องน้องกล้วยอายุเท่าไหร่คะตอนนี้ หกขวบเจอตั้งแต่ตอนสิเหรอคะนั่นแหละเจอน้องบัวก็เจอตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมอยู่ Santi Asoke มาก่อนใช่ไหมแต่ละคนโชคดีกว่าสิกมาเจอโชคดีกว่าหลายคนมาเจอตั้งแต่เด็กกำไรก็มากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนหนูโชคดีแล้วนะคะเนี่ยถือว่าโชคดีนะคะและที่สำคัญคือจะโชคดียิ่งขึ้นคือถ้าเราเป็นเด็กที่มีอะไร ศีลอะไร ศีลห้าใช่ไหมคะศีลข้อที่หนึ่งคือห้าม ฆ่าสัตว์ถ้ายุงกัดตบไหม มดมดกัดบี้ไหม เออยุงกัดมดกัดต้องไม่บี้ด้วยใช่ไหมคะแล้วแกล้งเพื่อนได้ป่ะ ไม่ได้นะคะสิ่งข้อที่สองคือ ไม่ลักขโมยนะคะแล้วถือเอาของคนอื่นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตผิดไหมคะ ผิดต้องไม่ทำด้วยนะคะข้อที่สามเรายังเด็กอยู่เนาะก็บางทีนะเอเอชอบแกล้งเพื่อนผู้ชายก็ชอบไปเลยผู้หญิงเปิดกระโปรงกระโปรงอะไร ไม่แย่งของรักของหวงของคนอื่นสมมุติว่าคนนี้มีตุ๊กตาใช่ไหมคะไปขโมยเข้ามา ผิดศีลข้อที่สองด้วยใช่ไหมคะไปแย่งของรักเขาด้วยผิดอีก ข้อที่สี่โอ้ข้อนี้ทำได้หรือเปล่าน้องโกหกอ่ะ โกหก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  เออคำหยาบผิดไหม โกหกคำหยาบส่อเสียด เอ๊ะในบรรดาอนุบาลตุ๊กติ้วใครพูดเก่งกว่าเพื่อนเนี่ย ฮะ พอกันเลย <laughs> พอกันนะคะข้อที่สี่ไม่โกหกคำหยาบส่อเสียดเพ้อเจ้อนินทาใช่ไหมคะข้อที่ห้าโหไม่อะไรนะ ไม่กินลูกอมไม่ดูการ์ตูนที่มอมเมาต่างๆสารพัดสารเพเลยพวกเราทำได้ไหมคะ โดยภาพรวมพวกเราทำได้ใช่ไหมคะเก่งมากที่พวกหนูมีศีลห้าถือว่า รักษาศีลห้าได้ตั้งแต่เด็กเลยเก่งมากเลยอย่างที่สมาร์ทบอกว่า เก่งกว่าสิกมาศเลยกว่าสิกมาศจะได้มาเจอหลวงปู่โอ้โหต้องสิบหกปีพูดถึงตั้งแต่เด็กเลย นะคะโชคดีจริงๆเลยนะคะ สิกมาศมีชาดกอยู่เรื่องหนึ่งนะแต่เป็นเหมาะกับผู้ใหญ่มากเลยนะเรื่องนี้แต่คิดว่าเด็กก็ฟังดีเหมือนกันลองฟังดูนะ ชาดกเรื่องนี้ เรื่องข่มกิเลสเออมันต้องข่มกิเลสด้วยล่ะ เวลาเราพ่อแม่ว่าเราไม่ถูกใจเราเราควรเราควรจะทำยังไงอดทนไหม เถียงไหม เถียงโอ้บางคนนะได้ทราบข่าวบางคนนะเถียงแม่น่าดูเลยอะ บางทีก็โอ้พอเวลาไม่ได้ดั่งใจก็โอ้กรีดร้องมีหรือเปล่าเนาะเออต้องไม่ทำแบบนั้นนะคะ เรามาฟังดูนะเรียนนั้นเนี่ย นะคะแล้วก็เนี่ยนี่เรื่องของกิเลสนะปานิยชาดก นะคะจากพระไตรปิฎกเล่มไหนเนาะต้องบอกก่อนว่ามันมีมาจากพระไตรปิฎกเล่มไหนนะคะ จากพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะคะลองฟังดูนะ ในครั้งนั้นเออการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วทางนู้นไกลมากเลยนะคะ ที่กรุงสาวัตถีมีห้าร้อยคนมีชาวกรุงนี่ห้าร้อยคน ห้าร้อยคนเยอะมากเลยนะล้นศาลาเราเลยเนี่ยนะเต็มศาลาเลยห้าร้อยคน ทั้งหมดเป็นเพื่อนกันหมดเลย ห้าร้อยคนเป็นเพื่อนกันหมดเลยนะเหมือนพวกเราเป็นเพื่อนกันตอนนี้ถ้ากี่คนเนี่ย เพื่อนอนุบาลตุ๊กติ้วด้วยสวนพระรามเนี่ยกี่คนคะ สิบคนพอดีเลยเพื่อนกันสิบคนแต่ยุคนั้นเพื่อนกันห้าร้อยคนนะคะ ปรากฏว่าพอฟังธรรมจาก พระพุทธเจ้าแล้วเป็นไงคะห้าร้อยคนเป็นเพื่อนกันพอฟังธรรมเสร็จแล้วโอ้โหศรัทธาเลื่อมใสมากเลย ขอบวชพร้อมกันหมดเลย ขอบวชพร้อมกันหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่นานนักมีอยู่คืนหนึ่ง อ่ามีอยู่คืนหนึ่งนะคะ ภิกษุห้าร้อยรูปนั้นต่างก็เกิดกิเลสกามวิตกครอบงำโอ้เป็นพร้อมกันหมดเลยนะ ห้าร้อยคนเป็นพร้อมกันหมดเลย นะพระอานนท์จึงให้ภิกษุทั้งหลายมาประชุมกันแล้วก็ เข้าไปพบพระเจ้านะคะพระเจ้าก็บอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสอ่านี่รู้จักกิเลสแล้วใช่ไหมคะอ่ากิเลสขี้ดื้อขี้งอนเอาแต่ใจกิเลสทั้งนั้นเลยนะคะ ถือเป็นของเล็กน้อยไม่ได้เลย อ่าฟังเอาไว้นะคะ กิเลสนี่ถือว่าเป็นของเล็กน้อยไม่ได้เลย ภิกษุต้องข่มกิเลสที่เกิดขึ้นแล้วเสีย แม้บัณฑิตในกาลก่อนต่างก็ข่มกิเลสทั้งหลายเสียจนบรรลุเป็นพระปัจเจกพุทธญาณได้ นะคะถ้าข่มกิเลสแล้วโอ้โหบรรลุธรรมเลย พระเจ้าเลยเล่าเรื่องชาเอาเรื่องมาเล่าเล่าให้ภิกษุห้าร้อยรูปฟังอ่าฟังดูนะคะ ในสมัยโน้นไกลไกลโพ้นมากเลยนะคะ พระปัจเจกพุทธเจ้ามีอยู่ห้ารูปนะคะ นะคะแล้วก็ เอ่อ มาจากไปบิณฑบาตในกรุงพาราณสีนะกระทั่งมาถึงประตูพระราชวังพาราณสีนะคะพอดีกับพระราชาทอดพระเนตรเห็น พระราชาทอดพระเนตรเห็น เห็นอะไรนะพระปัจเจกพุทธเจ้าห้าองค์ก็ศรัทธามากเลยนะคะ จึงนิมนต์ทั้งห้ารูปไปฉันที่ในพระราชวังนะคะแล้วก็ทรงต้อนรับดีทุกอย่างเลยนะคะ สุดท้ายแล้วทำไงทีนี้ก็เลยถามว่า พระคุณเจ้าผู้เจริญ พวกท่านบวชได้แม้ในวัยหนุ่มเยี่ยงนี้ดูช่างงดงามจริง ก็แล้วด้วยสาเหตุใดหรือเห็นโทษภัยอันใดกันเล่าจึงออกบวชในวัยนี้ วัยยังหนุ่มอยู่วัยเท่าใครดี เออวัยเท่าท่านด่วนดีเออวัยเท่าท่านแสนดินรู้จักท่านแสนดินไหมรู้จักท่านด่วนดีหรือเปล่า รู้จักไหมคะเออรู้จักท่านด่วนดีด้วยนะคะ พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปแรกบอกว่า ขอถวายพระพรมหาบพิตร อาตมาภาพเคยเป็นผู้ปกครองหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นกาสีก็คือคงเคยเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันประมาณนี้นะคะ ชาวบ้านคราวนั้นชาวบ้านมักมีพลีกรรมคือชอบฆ่าสัตว์นะคะ ในในการบูชายัญ จึงมาขออนุญาตว่าข้าแต่เจ้านายมาขออนุญาตของหมู่หมู่ไอหัวหน้านะคะว่าพวกเราต้องการฆ่าสัตว์ฆ่าเนื้อสุกรทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อทำทำการบูชายักษ์ บูชายัญในเวลานี้ก็ถึงเวลาเทศกาลพีกรรมคือฆ่าสัตว์ถวาย ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ผู้ปกครองบ้านคนนี้อนุญาตไหม อนุญาต อนุญาตให้ทำ ปรากฏว่าชาวบ้านก็เลยฆ่าสัตว์มากมาย โอ้น่าสงสารมากเลยนะคะ ตายเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลยเพราะว่านายบ้านปกติเขาไม่ฆ่าสัตว์ใช่ไหมคะแต่ฆ่าเพื่อพีไปทำพิธีบูชายัญ นะคะทีนี้พอ ในชาตินั้นนะคะ อนุญาตให้ทำไปชาวบ้านจึงพากันทำมากมาย ปรากฏว่าในบ้านคนท่านนี้นะผู้ปกครองบ้านเห็นซากศพโอ้โหรู้สึกว่า สลดสังเวชใจเลยนะคะโอ้โหนะ เราเนี่ยยอมอนุญาตให้พวกเขาทำลายสัตว์ชีวิตสัตว์เนี่ย นะจึงรังเกียจตัวเองโอ้โหเราไม่กล้าเลยนะไม่น่าทำบาปเลยไม่น่าอนุญาตเลย ฉะนั้น บาปเราจะได้ทำกระทำบาปกรรมอีกเลย ทำไงคะทีนี้ ออกบวชเลย เห็นไหม ออกบวชตัวเองไม่ได้ทำนะแต่เห็นรู้สึกสลดสังเวชจึงออกบวชเลยนะคะ ข้อนี้เกี่ยวกับศีลข้อที่ไหนที่อะไรคะข้อข้อไหนเออเก่งมากเลยนะข้อศีลข้อที่หนึ่งนะต่อมา พระปัจเจกพระเจ้าองค์ที่สองนะคะ บอกว่า อาตมาภาพ นะคะอยู่ในแคว้นกาสีมีอยู่วันหนึ่ง ได้สะพายกระบอกน้ำดื่ม ไปทำไร่ในป่ากับสหายคนหนึ่งเหมือนพวกเรามีกระติกน้ำใช่ไหมคะพวกเรามีกระติกน้ำมีขวดน้ำใช่ไหมคะเออสองคนสหายคู่กันนี้นะก็มีกระบอกน้ำนะไปทำไร่นะคะ พอเวลาที่เหนื่อยกระหายน้ำก็มาแอบอ่าพอเวลาตัวเองเหนื่อยแล้วนะทำงานเหนื่อยเนาะ ทำไงคะก็มาแอบดื่มน้ำจากกระบอกของเพื่อนเพราะว่าอะไรเพราะกลัวของตัวเองหมดใช่ไหมคะ กลัวของตัวเองหมด ส่วนในน้ำในกระบอกของตัวเองก็เก็บไว้นะคะ จนกระทั่งตอนเย็นเสร็จเลิกงาน ก็อาบน้ำชำระร่างกายเสร็จนะคะเพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกจากร่างกายเหมือนที่พวกเราอาบน้ำทุกวันใช่ไหมคะใช่ป่ะ ทีนี้พอกำลังที่อาบน้ำกำลังในขณะที่กำลังอาบน้ำอยู่ก็เลยสลดสังเวชใจโอ้นี่นะ เรานี่นะ อาบน้ำชำระร่างกายออกจากร่างกายนะ แต่ว่า น้ำนี่ชำระบาปในใจเราไม่ได้เลยเพราะอะไรคะเพราะอะไร เพราะอะไร เออเพราะไปขโมยกินน้ำของเพื่อนใช่ไหมคะแทนที่จะกินน้ำของตัวเองก็ไปกินน้ำของเพื่อนใช่หรือเปล่า เออนี่แหละก็เลยละอายใจรังเกียจบาปนี่เราได้ทำบาปแล้วเนี่ย เราไปแอบกินน้ำของเพื่อนไปแอบเอาของของเพื่อนมากินเนี่ยโดยที่ไม่ขออนุญาตเขาเนี่ยจากนั้นเลย เราออกบวชดีกว่ารังเกียจรังเกียจบาปที่ตัวเองได้ทำ บาปแค่ อย่าถือว่าเล็กน้อยนะคะต่อมาอีกนะคะ พระปัจเจกรูปที่สามอ่าเมื่อกี้ศีลข้อไหนคะ ข้อสองแล้วนะคะไปแอบอะไร กินน้ำเพื่อนนะคะข้อที่สามนะพระปัจเจกพระเจ้าองค์ที่สามบอกว่า อาตมาเป็นกระดุมพีกระดุมพีแปลว่าคนร่ำรวยนะ อยู่ในอยู่ในตลาดนะคะเป็นกระดุมพีคนร่ำคนรวยนะอยู่ในตลาด ได้เห็นสามีภรรยาคู่หนึ่งเดินมากระนุงกระนิ้งนะ แต่ว่าโอ้ภรรยาสวยงามมากเลยอ่ะ ภรรยาสวยงามมากเลย นะคนรวยคนนี้เป็นไงเห็นสามีภรรยาคู่นี้มาแล้วเป็นยังไงคะ เกิดจิตชอบ เกิดจิตชอบ พอใจกับหญิงสาวที่สวยงามทั้งๆที่เขามีสามีแล้ว ชอบในใจนะ เกิดจิตชอบในใจโอ้เรานี่ทำไมคิดชั่วอย่างนี้ เขามีสามีแล้วไปคิดชอบเขาได้ยังไง ละอายใจมากเลยสุดท้ายโอ้เรานี่ชั่วเราบาปเราคิดไม่ดีเราคิดไม่ดีเราคิดไม่ดี นะเราไปคิดมีความยินดีกำหนัดพอใจในภรรยาของผู้อื่น เลยออกบวชเลย อันนี้เกี่ยวกับศีลข้อที่ไหนคะข้อที่สามเก่งมากเลยค่ะต่อมาข้อที่สี่เออนะคะองค์ที่สี่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์ที่สี่นะคะ ท่านบอกว่า อาตมาเคยเอ่อเป็นชาวบ้านในแคว้นกาสี มีอยู่คราวหนึ่งเดินไปกับพ่อนะ ต้องผ่านป่าแห่งหนึ่ง เออฟังไหมจำฟังนะคะผ่านป่าแห่งหนึ่ง ได้ถูกพวกโจรป่าจับตัวเอาไว้ เจอโจรป่าจับตัวเอาไว้โจรก็ซักถามว่าเนี่ยรู้จักกับชายแก่คนนี้หรือเปล่าเนี่ยรู้จักหรือเปล่าเนี่ยมาด้วยกันเนี่ย หนุ่มคนนั้นกลัวโจรจะจับบิดาเอาไว้เรียกค่าไถ่ เราแม้รู้อยู่ว่าก็แกล้งยืนยันหนักแน่นตอบเท็จไปว่าไม่รู้จักกันเลย เปล่าเลยไม่รู้จักเลย น้องกล้วยรู้จักน้องภูมิไหมเปล่าไม่รู้จักเออ อย่างนี้นะคะคือคนนี้ คนนี้เป็นพ่อไหม ไม่รู้จักเลย ข้อนี้ผิดศีลข้อไหน ข้อสี่ นะคะ สุดท้ายนะโจรก็ปล่อยให้พ้นป่าออกไปนะคะ พอปล่อยตัวเองพ้นป่าโอ้โหละอายใจมากเลยว่าเราไม่น่าโกหกเลย นะ ไม่น่าโกหกเลยก็เลยรู้สึกโอ้โหรังเกียจบาปว่าเรานี่ทำบาปละอายใจที่ไปโกหกโจรว่า คนนี้ไม่ใช่พ่อเรา ก็เลยออกบวชเลยนะคะ คนสุดท้าย พระปัจเจกพุทธเจ้าคนสุดท้ายนะนักเรียนนะ ท่านบอกว่า ในกาลก่อนอาตมาดูแลหมู่บ้านแห่งหนึ่งในแคว้นกาสี ได้ห้ามการซื้อขายของมึนเมาเอาไว้อย่างกวดขันเป็นผู้นำหมู่บ้านเนี่ย ห้ามเด็ดขาดและไม่ให้ค้าขายอะไรนะ พวกของมึนเมาพวกสรายาเมาทั้งหลาย นะเหมือนอย่างประเทศไทยเวลามีมีเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ก็จะห้ามขายเหล้าใช่ไหมคะลักษณะนั้นนะคะถ้าเป็นนายบ้านนะก็ห้ามขายเหล้าหายทุกอย่างกวดขันมากเลยนะคะแต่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 มีแต่นะคะ เมื่อถึงเทศกาลจัดงานมาถึง ชาวบ้านทั้งหลายพากันมาถามว่าเนี่ย ถึงเวลาเทศกาลฉลองแล้วปกติก็จะมีสุรานะขอกินได้ไหม ขอกินหน่อยเธอนานๆทีขอกินหน่อย นายบ้านใจดีให้กินไหม อนุญาตเออ ในบ้านอนุญาตให้กินเลยกินแล้วเป็นไงพอพอเมาเหล้าแล้วเป็นไงคะ เป็นไงคะโอ้โหชกต่อยกันสละอนละวงอนละเวนบาดเจ็บทะเลาะมากมายตายก็มีตบตีกันโอ้โหพอเหล้าเข้าปากเป็นไงคะควบคุมสติอารมณ์ได้ไหม ไม่ได้เลยนะคะ พอนายบ้านเห็นแบบนั้นโอ้โหนี่เพราะเราแท้ๆเลยนะ ไปอนุญาตให้ชาวบ้านเนี่ยกินเหล้า ของมึนเมาซึ่งเป็นพิษต่อร่างกายกินแล้วสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหมดเลยนะคะ ก็เลยสลดสังเวชใจเลยออกบวช ปรากฏว่าออกบวชกี่คนแล้วคะ ห้าคนเกี่ยวกับศีลอะไรศีลทั้งห้าข้อใช่หรือเปล่า ใช่นะคะ ก็ทีนี้พอพระเจ้ากรุงพาราณสีฟังโอ้โหน่าศรัทธาเลื่อมใสจริงๆนะท่านทำบาปเพียงเล็กน้อยนะ ก็มีความละอายใจออกบวชเลยนะคะ ทีนี้พอพระเจ้ากรุงพาราณสีฟังแล้วโอ้โหศรัทธามากเลยเลื่อมใสนะคะ นับตั้งแต่วันนั้นมานะคะพระพระราชาพระเจ้ากรุงพาราณสีนี่นะคะก็ เบื่อหน่ายใน อะไรนะใน เหล่าสตรีทั้งหลายนะคะ ก็ทรงติเตียนเลยนะว่าหน้าติเตียนกามทั้งหลายมีโอ้ไม่ดีเรียกว่าติเตียนกามมาหมดเลยนะคะ แม้พระมเหสีอัครมเหสีก็จะบอกก็จะมาบอกว่ากามทั้งหลายน่าใคร่น่าพอใจนะคือเป็นผู้หญิงก็รักสวยรักงามใช่ไหมคะก็ไปบอกพระราชาว่า น่าใคร่น่าพอใจ เออไม่ได้ตำหนักนะคะ ก็สุดท้ายเป็นไงคะ พระราชาก็ยังก็บอกว่ามันไม่น่าใคร่น่าพอใจอีกโอ้โทษพระราชาก็เลย พูดถึง โทษภัยของกามมากมายนะคะ สุดท้ายก็พระราชาเป็นไงคะ ออกบวชเลย นะสละราชสมบัติออกบวช นะคะสุดท้ายถึงตอนจบแล้วเด็กๆค่ะ พระเจ้าท่านบอกว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นได้ปรินิพพานไปแล้วห้ารูปได้ปรินิพพานไปแล้วนะคะส่วนพระอัครมเหสีในครั้งนั้นมาเป็นพระนางพิมพาในบัดนี้ ส่วนพระเจ้ากรุงพาราณสีนั้นได้เป็นเราตถาคตเป็นพระพุทธเจ้านะคะ แล้วก็ทรงย้ำเตือนภิกษุทั้งห้าร้อยรูปนั้นว่าฟังอันนี้สำคัญมากเลยนะคะท่านบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายขึ้นชื่อว่ากิเลสที่เป็นของเล็กน้อยนั้นมีไหม ขึ้นชื่อว่ากิเลสที่เป็นของเล็กน้อยนั้นไม่มีเลยถึงจะมีประมาณน้อย บัณฑิตทั้งหลายก็พากันข่มกิเลสเสียได้จากครั้งนั้น จากการฟังพระธรรมเทศนาครั้งนี้ภิกษุห้าร้อยรูปเลยไม่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยสำหรับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะคะว่าการที่เรา อะไรนะคะกิเลสแม้จะเล็กๆน้อยๆก็ไม่ควรที่จะประมาทเพราะว่าถ้าเราปล่อยประมาท ยังขืนทำไม่เป็นไรหรอกนิดหน่อยเอง นะเหมือนกับที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เอายกตัวอย่างสิ่งข้อที่สองใช่ไหมคะ เล็กน้อยเองนะไปทำไร่กับเพื่อนเนี่ย เออแอบกินน้ำเพื่อนไปจนหมดเลยแต่ของตัวเองมีไม่กิน นะแค่นี้เขามีความละอายใจว่าเราได้ทำบาปแล้วนะคะหรือแม้กระทั่งสิ่งข้อที่สามเนี่ยเห็นสามีภรรยาเดินคู่กันมานะคะแต่ว่าโอ้โหเราไปยินดีในภรรยาของเขานี่ก็รู้สึกตำหนิตนเองว่าเรานี่ได้คิดชั่วคิดไม่ดีก็ออกบวชนะคะก็คิดว่าในพวกเราในฐานะที่อยู่ในร่วมกันในสังคมสาธารณโภคีเนี่ยคิดว่าถ้าพวกเราได้สังวรระวังศีลให้มากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นศีลทุกข้อก็ตาม นะคะ ข้อหนึ่งก็คิดว่าพวกเราคงจะสอบผ่านนะคะ ไม่เบียดเบียนกันโดยภาพโดยโดยรูปและนะสิ่งข้อที่สองเออเรื่องสื่อวิธีศาสตร์ยังมีเหมือนกันนะคะมีนะคะมีพอสมควรเลยทีเดียวแหละนะคะสามารถวางจอบไว้บางทีเอ๊ะมันหายไปไหนเอาวางไว้นี่นะ <laughs> สมมตินะมีอยู่สิ่งข้อที่สองยังมีอยู่เด็กๆเคยทำไหมคะหยิบของของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตมีไหมคะมีป่ะมีไหมคะไหนคนไหนเคยทำบ้างยกมือขึ้นโอ้ยกมียกมือนะคะเพราะฉะนั้นคือเราไม่ควรที่จะไปหยิบของของคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตถ้าต้องการก็บอกก็ขอนะคะแล้วก็ข้อที่สี่คือโกหกถ้าเราทำผิดเด็กๆถ้าทำผิดนะอย่ากลัวการลงโทษถ้าลงโทษก็เป็นไงแค่ตีเจ็บไหมก็แค่เจ็บใช่ไหมคะแล้วจบเลยหมดเรื่องหมดราวกันเลยถ้าเป็นผู้ใหญ่ถ้าทำผิดแล้วก็จะกลบเกลื่อนไปเรื่อยๆกลบจะทำให้ทำบาปมากขึ้นมากขึ้นถ้าพวกเรานึกย้อนอดีตไปนะคะนายกที่อดีตนายกที่หน้าหน้าไม่กลมเนี่ยนะคะเคยทำผิดใช่ไหมคะแล้วโกหกไหมโกหกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไปทำให้ทำผิดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นคือเมื่อเวลาทำผิดนะเด็กๆนะอย่ากลัวการลงโทษการลงโทษก็แค่เจ็บและหน้าแตกนิดหนึ่งแต่ว่าเราไม่ได้ทำบาปเพิ่มใช่ไหมน้องนินสอใช่ป่ะคะเพราะฉะนั้นคืออย่ากลัวการลงโทษเวลาเราทำผิดนะคะก็ควรที่จะยอมรับผิดซะโดยดีเลยไม่โกหกนะคะนี่นี่คือนี่คือเรื่องของข้อที่สี่นะคะสรุปแล้วนะคะเอ่อเราอยู่กันในสังคมสาธารณโภคีถ้าพวกเราเอ่ออะไรล่ะเอ่อรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะแล้วก็คิดถึงคนอื่นให้มากขึ้นโดยคิดถึงตัวเองให้น้อยลงหมายถึงว่าเอ่อจะทำอะไรก็ตามเนี่ยไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งเอาหมู่เป็นที่ตั้งเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรนะคือเราจะเราจะปลอดภัยนะไม่ใช่ว่าบางครั้งรู้สึกว่าเราคิดเก่งที่สุดเราคิดดีที่สุดเราถูกต้องที่สุดแต่คำว่าที่สุดของเรานั้นเป็นยังไงคะแต่คำว่าที่สุดของเรานั้นตอนตอนนั้นอาจจะถูกนะแต่เวลาผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงมันผิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคือก็คิดว่าคือถ้าเราเอาหมู่เป็นหลักนะเชื่อเลยว่าคือในหมู่หมู่นี้กลุ่มนี้เนี่ยไม่พาเราหลงทางอย่างแน่นอนเหมือนตอนนี้ที่สถานการณ์บ้านเมืองกำลังกำลังอะไรกำลังร้อนรุ่มตอนนี้พ่อครูก็นำพาเอาเลยลงชื่อเลยประชามติอย่าไปเห็นด้วยนะต้องคัดค้านสิโอ้โหเรียกว่าคืออุตส่าห์ทำประชามติมาเสียเงินงบประมาณมากมายใช่ไหมคะเราก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันงานนี้เราจะนอนหลับทับสิทธิ์ไม่ได้นะคะเราต้องช่วยกันไม่ใช่บางคนอาจจะคิดไม่เป็นไรหรอกแค่เราคนเดียวแค่เราคนเดียวหนึ่งเสียงก็มีความสำคัญมากเลยเพราะฉะนั้นเราต้องเห็นความสำคัญในสิ่งที่ควรสำคัญอย่าละเลยในสิ่งที่ควรสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นคือเรียกว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปลงประชามตินะคะไม่ใช่ไปลงประชามติ <laughs> ลงชื่อคัดค้านก็รีบไปลงซะนะคะแล้วก็ ฝากเรื่อง บาปแม้เล็กน้อยก็ไม่ควรทำไม่ว่าเรื่องใดๆ เพราะว่าบาปแม้เล็กแม้น้อยนี่แหละจะนำพาเราให้เราทำบาปทำผิดมากขึ้นมากขึ้น จากเล็กน้อยเป็นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น และจะมีความกล้าหาญมากกล้าทำบาปมากขึ้น จิตใจก็หยาบกระด้างมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งไม่เป็นผลดีกับเราเลย นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ค่ะ เจริญธรรมทุกคนค่ะ ต้องขอชื่นชมสมุนพระรามและอนุบาลตุ๊กติ้วอย่างมากเลยที่นั่งฟังเกือบครึ่งชั่วโมงนี้โอ้โหเรียกว่าสงบนิ่งได้พอสมควรทีเดียว สาธุ